แกต่อยแม่ง SSR ประกายแสงสีทองอลางจาง <laughs> และแล้ววันนี้ก็มาถึง <laughs> ไม่ใช่การมาของแกนะภูริ <laughs> ฉันไม่มีหินฮีโร่อย่ามายั่วยวนใจรู้ว่าชอบอ่ะไม่ต้องขึ้นมาให้เห็นบ่อยหรอกนะ แองเจิลโหดหลบไปซะน้องชายวันนี้การรอคอยที่มาถึงนั่นคือการสุ่มตั๋วม่วงครับเพราะว่าเกเก้พวกนี้เราก็มีฮารุออยสะสมตั๋วม่วงมาได้อีกแล้ว20ใบน้องชายจะมีภูริหรือเปล่ามาลุ้นจากหินฮีโร่ที่จะออกในตั๋วม่วงกันเลยอะแฮมอยากมีชื่อขึ้นบนหัวพี่แบบนี้นะครับสมัครสมาชิกช่องได้มูลค่า100 บาทขึ้นไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยอยากเล่นวันพั้นแมนแต่ไม่มีเวลาจนไอดีช้าตามเพื่อนไม่ทันเรามีทางออกซุปเปอร์สตาร์เล่นให้รับจ้างเล่นไอดีด้วยทีมงานคุณภาพราคาย่อมเยาสนใจติดต่อทางเฟซในลิงก์ด้านล่างได้เลยสนใจลงโฆษณาในคลิปของกีกี้ติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเช่นกันเคยเป็นกันไหม support ลูกรักมันมาทั้งทีแต่อนิจาเราไม่มีทรัพยากรมีหินฮีโร่ไว้ใช้แลกในกิจกรรมของ support แค่อันเดียวสภาพแล้วก็บวกกับเรามีหินในกระเป๋าอยู่แค่อันเดียวมันประกอบเป็นภูริพิสเนอร์ไม่ได้ต้องการหินฮีโร่อีก2อันแล้ววันนี้ฮะโอกาสนั้นมันมาถึงแล้วกับ20ตัวม่วงจัดไปได้แบบเบิ่มนะคือหรือแองเจิลต้องเข้ามาสู่ในไอดีของกีกี้ผู้ดีคือบอกเลยนะถ้าวันนี้เนี่ยได้2หินฮีโร่พี่จัด support เติมเองเติมถูกเติมไวนะฮะบอกเลยสปอนเซอร์ไม่เข้ากดสดๆตรงนี้แหละเดี๋ยวรอดูกันขอให้มันได้เถอะพี่อยากเล่นมากเลยอะน้องชายตัวลูกรักมันต้องอยู่ในทีมตั๋วม่วงที่ได้มาในวันนี้นะครับก็คือกิจกรรม login ตรงนี้10ใบแล้วก็พี่เติมอัดกันมากับมิโรออยอีก10ใบนะ20ใบสวยๆน้องชายวันนี้ใครเปิดตั๋วม่วงได้ตัวอะไรคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับอยากรู้จริงเดียวเชียวหรือถ้าใครครับดวงไม่ดีนะฮะสามารถสนับสนุนช่องได้โดยการเป็นสปอนเซอร์นะฮะสมัครสมาชิกช่องจะได้ชื่อขึ้นแบบนี้ทุกคลิปนะครับก่อนอื่นเรามาล้างเกลือกันก่อนด้วยตั๋วเหลืองที่มี11ใบก็จะไปได้แบบเบิ่มนะคือลือกับตั๋วเหลืองครับตั๋วเหลืองแห่งความเกลือล้างเกลือนะขอไม่ต้องออก SSR เพราะเราจะล้างให้มันหมดไส้หมดพุงเอาให้เกลือไม่เหลืออยู่ในกระเพาะเลยเยี่ยมดีมาก ออกสีฟ้าแบบนี้เหมาะสมกับดวงของกีกี้ผู้นี้ซะนี่กระไรโอ้โห แค่เปิดมาวันนี้ก็ตาโตกันเลยทีเดียวเชียวตั๋วเหลืองทิ้งไปครับต่อไปเรามาตู้ตั๋วม่วงในฝันของเราตู้ตั๋วม่วงในฝันถามว่าเพิ่มเรทอะไรอย่างนั้นน่ะเหรอมันเลือกไม่ได้ฮะเพราะเราเพิ่งได้โกแค่เสื้อไปที่เราสุ่มไปวันแรกๆแต่เราไม่ได้หวังไอ้ตัวในพวกนี้อยู่แล้วที่มันสามารถเพิ่มเรทได้เพราะสิ่งที่เราหวังนั่นก็คือหินฮีโร่2อัน แบบมาเบิ้ลๆแบบที่คนอื่นเขาได้กันในเพจ Facebook เอาไหมชอบอวดกันจังเลยพี่ผมได้มาเนี่ยโอกาสได้เท่าไหร่ 1% สภาพละ โอกาสมันน้อยขนาดนี้วะหมายความว่า100ใบที่เราสุ่มมีโอกาสได้มันแค่ 1% เท่านั้นเดี๋ยวสินะ เรามาลุยกันเลยครับพี่ไม่ได้เปิดทีละ10นะบางคนบอกพี่กี้ทำไมพี่ไม่เปิดทีละ10น้องพี่จะบอกให้ว่าเปิด10หรือเปิด1นั้นเรทการได้มันเท่ากันนะฮะเพียงแต่มันจะช้ากว่านั้นเองในการเปิด1นะฮะและข้อดีของการเปิด1ก็คือมันจะได้มีอรรถรส enjoy ในการเปิดว่าไปแล้วก็จัดไปที่ใบแรกของตั๋วม่วงที่จัดมานานยัดเติมมา10ใบแล้วก็กิจกรรมอีก10ใบน้องเกลือกันไปแล้วใช่ไหมล่ะวันนี้พี่ขอตามมาไม่เกลือกันแล้วกันใส่ตามมากระโดดต่อยอุกกาบาตใบแรกของตั๋วม่วงมาเลย ใบแรกก็โดนอีกแล้วออกมาเป็นไมโกพาสหมา บทฟิกเกอร์ยาวๆครับตัวนี้ ยังเหลืออีกเยอะยังเหลืออีกเยอะให้เราลุ้นกันว่าจะได้ตัวอะไรมาแล้วฮะไซตามะเห็นอุกกาบาตก็ขอกระโดดต่อยอุกกาบาตดังบูมและกระจายเป็นเนสเล่คอนเฟลกของกีกี้ผู้นี้ที่กำลังวางขายโอ้โหได้ฟูเนเล่าเลยตอนนี้พี่กำลังทำผลิตภัณฑ์คอนเฟกอยู่นะคอนเฟกคาราเมลเดี๋ยวฝากสั่งฝากซื้อกันด้วยละน้องอยากให้คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่าคอนเฟกในอุดมคติของน้องๆคอนเฟกในฝันมันต้องเป็นอย่างไรมันต้องกรอบประมาณไหนหวานประมาณไหนหรือว่าต้องการรูปลักษณ์ใส่อะไรไปในคอนเฟกบ้างคอมเมนต์บอกมาหน่อยก็แล้วกันนะฮะถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องเดี๋ยวเราจะวางขายผ่านช่องกันด้วยแต่ตอนนี้ใบที่3ของตั๋วม่วงไซตามะก็บอกว่าชาร์จพลังหน่อยก็แล้วกันเอามีเด็กเน็ตกระตุกจิตกระชากใจแบบนี้ตัวดีๆมันต้องออกไหมล่ะเน็ตก็เติมแล้วนะเฮ้ยโอ้ เน็ตก็เติมแล้วทำไมยังเกลืออยู่แฮงท็อปไทเกอร์ไอเมื่อวานนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับเพราะว่าพี่ไปซื้ออุปกรณ์ทำคอนเฟกมาโอ้กว่าจะเสร็จเนี่ยดึกดื่นนะแต่น้องๆเนี่ยไม่ต้องห่วงวันนี้ไลฟ์แน่นอนเจอกันเย็นนี้6โมง ประมาณ6โมงแหละแล้วเจอกันมาตอนนี้อารมณ์ยังดีอยู่เพราะว่าตั๋วม่วงเรายังมีอีกเยอะให้ทันหลุงเปิดมาสีม่วงมาทำไม ตั๋วม่วงไม่จำเป็นต้องสีม่วงนะฉันเป็นผลงานชิ้นเอกที่ไม่เคยมีมาก่อนนั่นก็คือโจเซ่ฮะ เป็นตัวใหม่ที่ได้เข้ามาปลดฟิกเกอร์ยาวๆแต่ไม่ต้องมาตอนนี้ก็ได้ฉันต้องการหินฮีโร่ฉันอยากได้บูลลี่พิซเนอร์ลูกรักแองเจิลสทาร่วง ไซตามะบอกว่าได้สิกิกี้อยากได้ไซตามะจัดให้ประกายแสงสีทองไม่ เริ่มแล้วนะนี่1ใน4ของตัวที่มีนิกามูชิ โอ้ยใครเคยเอาปั้นเข้าทีมบ้างอะเคยเอาปั้นเข้าทีมปั่นๆน่ะไม่ได้มาแบบใช้แบบจริงจังครับมาใบที่6ของตั๋วม่วง ออกได้ดีหน่อยให้ชื่อเสียงโด่งดังพ่อแม่สบายมีภูริในทีม ปวดจับปวดเทศหัวจะปวดกับกาโร่เสื้อสลับสีกับผม บันบันแมน อุกกาบาตตกรัวๆวันนี้นะกดทีละใบถูกต้องแล้วไม่ต้องกด10ใบ10ใบนี่คลิปจบไปแล้วนะป่านนี้นะคลิปจบแล้วยังไม่ทันดูเลยคนดูนะเปิดมาดิออกมาเป็นสีฟ้าอล่างจาง อะไรวะเจ็ตไนท์กายโบเฮ้ยน้องคิดว่า20ใบพี่มันจะได้อะไรสักหน่อยไหม ตอนนี้7ใบแล้วครับอันนี้ใบที่8ของตั๋วม่วงฮะ ใบที่8ต้องออกมาให้พ่อแม่ภูมิใจชื่อเสียงโด่งดังพ่อแม่สบาย รัวรั่วดีเอ็มไอดีนี้มันเป็นไอดีเกลือป่ะเนี่ยมันก็ไม่เกลือนะแต่ตอนพี่สุ่มมันเกลือเว้ยแต่มิฮรุออยสุ่มไม่เกลือไม่เข้าใจเพราะอะไรอ่ะเป็นเพราะการทำบุญของกีกี้ผู้นี้มันไม่มากพอหรือเปล่าที่ทำให้ SSR มาโผล่ใน ID ใบที่9ของตั๋วม่วงแล้วต่อยเป็นเน้นๆเหนียงเหนียงออกมาเธอม่วงไม่ ออกมาทำไมเยอะแยะสีม่วง ได้เป็นอะไรเนี่ยไปสิพวกเราไปลองพิสูจน์ดูว่าคำบอกเล่านั้นเป็นจริงหรือเท็จบูไฟ ไฟจัด น้อง ไม่ต้องมา มาทำไมให้อายบ้านนา มาละ ใบที่10ครึ่งทางแล้วนะเฮ้ย ครึ่งทางของตั๋วม่วงแล้วนะบ้าเน้นๆหน่อยดิไซนามะแกต่อยแม่งเอสอาร์ประกายแสงสีทองอลางจางออกมาแล้วเป็นเหี้ย โอ้ย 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 ได้หินครับโอ้โหได้หินเนี่ย แต่พอดูตาแล้ว หัวจะปวด อ่อนเพลียจะพูดโอกาส 1% ของจานภูริ โอ้ยภูริ ครึ่งทางแล้วโอ้โหบ้าบอ นี่หิน เดี๋ยวนะไปดูก่อนดิ เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยเราต้องการอันเดียวนี่คนดูเพราะว่าถ้าเกิดเราเก็บครบ100อ่ะ ถ้าเราเก็บครบ100เราก็จะได้อันแรกอันนี้อันนึงอ่ะแรกเป็นฮีโร่นะออยไม่เลือกปีศาจนะอย่าเลือกปีศาจ หินปีศาจล้นแล้วตอนนี้ โอ้ยเนี่ยครบ100วันนี้ได้นะแรกอันนึงตอนนี้เรามีอยู่1ใช่ไหมแล้วก็ได้กิจกรรมได้อีก1หุ้ยมีโอกาสได้ภูริว่ะมาดูลุ้นกันต่อขออันเดียว ขอหินฮีโร่อันเดียวขอร้อง มาเถอะ โอ้ใจไม่แป้วแล้วคนอื่นนะในเพจ Facebook เห็นเขาโพสต์กันอยู่นะว่าเขาได้2อัน ใน20ใบเราก็ต้องมีสิทธิ์ได้แบบนั้นสิวะทำไมออกปีศาจล่ะ หัวจะปวดอ่อนเพลียจะพูด คือปีศาจมันก็โอเคแหละมันเอาไว้ใช้กับตัว SSR ในอนาคต SSR บวกอะแต่ตอนนี้มันใช้ไม่ได้พี่อยากเล่นลูกรักอย่างภูริพิสเนอร์มันเป็นฮีโร่ หินเนอร์โอ้ย เจ็ตไนท์กายโบ ใบที่13ของตัวม่วงตอนนี้ในหัวแบบว่าทำไมเป็นแบบนี้วะคือสู้ไม่ได้ดีกว่านึกออกไหมคือในใจแบบว่าหินออกมาแล้วกำลังจะดีใจอ่ะพอไปดูลวดลายของหินแม่งปีศาจ โอ้ยใจของกีกี้มันแตกสลายไปแล้วขอบคุณสปอนเซอร์ข้างบนที่ทำให้เรายิ้มได้นะครับมาตินคูณ2ถามว่าทำไมขึ้นอยู่คนเดียวเพราะว่าเขา donate เยอะอยู่คนเดียวครับเอาเป็นว่า donate ไอ้ไม่ใช่ donate เยอะเขาสมัครสมาชิกมูลค่า300บาทครับแต่ถ้าจะขึ้นแบบนี้สมัครสมาชิกมูลค่า100บาทก็ได้ขึ้นแล้ว100บาทเท่านั้นน้องชายนะ80นะพูดผิดนะตอนต้น80ในเอากิกี้เต้นไปใคร donate มา80ในไลฟ์สดอะแล้วกิกี้เต้นโชว์เลย <laughs> เอาเพลงอะไรอะขอได้ด้วยหรือจะให้ร้องเพลงก็ได้ ตอนนี้เกลือแล้วเกลืออยู่เกลือต่อกับสีม่วงมาอีกแล้วครับได้มาเป็นกะโหลกของฉันแฮมเมอร์เฮด กะโหลกของแกมันเป็นยังไงก็เรื่องของแกแต่นี่มัน ID ที่ไม่อยากได้แกแล้ว ใบที่15ครับ มันใกล้จบลงแล้วความหวังแต่มันยังคงมีความหวังอยู่นะ 1% เรายังออกมาแล้วหินปีศาจ <laughs> ขออีกสักอันเป็นหินฮีโร่ได้ไหม ภูลี่ เงินพร้อมเติมนะเฮ้ยมูเมงไหลเด้อไอ้ไม่ใช่คิวของแก ภูลี่ พูดไม่ออก โอ้ย ไมโกะพัสหมา ใบที่17แห่งความเจ็บปวดรวดร้าวและก็ทรมานค่อยๆตายลงอย่างช้าๆและตัวที่ออกตัวที่ได้นั่นก็คือสีฟ้าอล่างชาง โอ้คามาคิวลี่3ใบสุดท้ายของตัวม่วงที่เก็บมานานที่รอคอยมานาน มาดิน้องชายคิดว่าพี่ชายคนนี้กลัวอย่างนั้นเหรอใส่มาของกระโดดต่อยอุกกาบาตดังบูมเลยจนเกิดเป็นประกายแสงสีฟ้าอล่างจางอีกเช่นเคยมาแล้วมาอยู่มาต่อครับมังกรดินทิโรธตุ่นแน่ๆ ใบที่19ของตัวม่วงอุกกาบาตตกมาขอเน้นๆเหนียงๆนะปิดท้ายสวยๆหน่อยไซตามะก็ขอกระโดดต่อยอุกกาบาตดังบูมจนเกิดเป็นประกายแสงสีฟ้า ว้า ใบสุดท้ายปิดตาไหม ปิดตาดูดีกว่า ใบสุดท้ายขอสุ่มครับปิดตาครับพี่กี้ขอให้มันได้ตัวได้หินฮีโร่เถอะขอลองเปิดตามากีกี้พวกนี้จะมีแต่ความสุข3 2 1เปิดออกมา อย่างน้อยขนตาก็เงางามจบฮะเรียบฮะ จบจัด อุ้ยพี่ไปแลกโลก่อนพี่ไปแลกหินโลก่อนเดี๋ยวออยไปกดไปแลกหินปีศาจกดไปก่อนหินฮีโร่ เรียบร้อยตอนนี้หินฮีโร่เรามี2มันไม่พอ โอ้ยเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาซื้อตรงนี้อีกอะฮะเราจะมาทำ quest ตรงนี้ถ้าเกิดมันมีโอกาสถึงนะที่อัดจริงๆนะครับแล้วก็มาถึง400 wristband เนี่ยเพื่อจะเอาหินฮีโร่อีกสักอันหนึ่งแต่ quest ระหว่างทางมันมีหินฮีโร่ไหมน้อง เนี่ยระหว่างทางมีไหม เลื่อนมาครับคือเราจะได้พูลิพิซเนอร์อะตอนเลเวล160ใช่ป่ะระหว่างทางมีไหมเหมือนไม่มีอ่ะ ถ้าระหว่างทางไม่มีหินฮีโร่ก็คือเราก็มีแค่3อันประกอบร่างไม่ได้เพราะมันจะประกอบเป็น SSR บวกมันต้องใช้4ไม่มีว่ะ หรือว่าสูงกว่านั้นมีไหม เลเวลสูงกว่านั้น เลเวล200ก็ไม่มีหินไม่มีในนี้เท่ากับว่าหินเรามี3อันเราจะไม่ต้องหาหินฮีโร่อีกก้อนหนึ่งแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลุ้นครับกิจกรรมโซนิกมันจะมาไวๆนี้แล้วโซนิกอันนั้นน่ะโซนิกเขาเรียกว่าอะไรนะปลุกตื่นประชาชนน่ะมันจะมีตั๋วม่วงอีก10ใบให้เราสุ่มโอ้โหมีอะตอมิกเดินมาหลบก่อนหลบก่อนโอโมจินอะตอมิกมาแล้วหลบนะแม่งปานวารีโคตรแรงเลยตบพี่ยับเลยเมื่อวานรอลุ้นกันต่อไปว่าบูลลี่พิซเนอร์แองเจิลโหด SSR บวกจะเข้า ID ของเราไหมอันดับพลังวันนี้เราก็อยู่ที่7อีกเช่นเคยครับพลังลบอยู่ที่ 823,000 นะก็ขับเคี่ยวกับคู่แข่งเราคนใหม่ครับอย่างฮุยเนี่ยโอ้โหซุยริว แต่ละคนทำไมมันเติมหนักขนาดนี้วะพี่ว่าพี่มาเซิร์ฟเวอร์ที่เลขไม่สวยเลยนะแต่คนเติมอัดกันจัดครับสู้เขาไหวไหมเนี่ยสู้ไม่น่าไหวเมลสการ์ดเขาก็โหดนะเมลสการ์ดนี่ของทองอลางจ่างเป็น HP โจมตี ก็ของอันดับนี้แล้วริชาร์ดก็ขึ้นมาเหลือจะเชื่อริชาร์ดนี่มาอยู่อันดับ8ของเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วอีกไม่นานพี่โดนริชาร์ดแซงแน่เลยถ้ายังไม่มีตัวแบกทีมอยู่แบบนี้ครับแล้วก็อันดับกิลของเราตอนนี้โน1ยังคงเป็นที่1นำโดยลิลินไปดูดคนจากกิล603ไฟเวอร์มาไปมันจะทำให้เรา guild war แข็งแกร่งขึ้นอีก15วัน guild war แล้วน้องชายนะแต่พี่อยากเอาบูลลี่ไปเฉิดฉายใน guild war อะถ้าเกิดถามว่าทำไมพี่ไม่ดีใจที่ได้หินปีศาจอย่างนั้นเหรอน้องพี่จะให้ดูอะไรนะนี่หินปีศาจเราได้เมื่อกี้มา1อันถูกป่ะแล้วดูกิจกรรมของบาคุโกครับเดี๋ยวเราจะมีหินปีศาจอีกอันหนึ่งแล้วก็รางวัลเปิดหินปีศาจอีก2อันก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยหินปีศาจตอนนี้มี4ก้อนแล้วนะถ้าปีศาจมาตัวหน้าใน support ได้จัดแน่นอนอ่ะมันจะเป็นตัวอะไรอ่ะราชาทะเลก็มาไปแล้วโพลีบาส support เหรอ มาไปแล้วตัวต่อไปที่เป็นตัว SNR บวกที่เป็นปีศาจคืออะไรพอนึกดูแล้วไม่มี ไม่มี หรือว่ามันจะวนมาอีกรอบ รอลุ้นแล้วกัน หมดปลอก